ในใจลึกๆของเขายังเสียดายคุณไหม คนที่เดินจากคุณไป คนคนนี้เรามาดูใจเขาว่าในใจของเขายังเสียดายคุณไหม คนคนนี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ที่เดินหันหลังคุณไป เขามีความเสียดายคุณไหม คนคนนี้เรามาดูใจเขาว่า เขามีความ เสียดายคุณไหม เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมห้าใบนะ เขามีความรู้สึกยังเสียดายคุณไหม คนที่เดินหันหลังให้คุณไป คนคนนี้เป็นคลิปแรนดอมห้าใบนะ เขายังคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ คนคนนี้ King of Cup ใต้สำรับชาวธาตุน้ำ The World คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง หรือบางคู่บางท่านต่างภาษา คนคนนี้ของคุณที่เดินจากหายคุณไป คนคนนี้เป็นคนทางไกล The Lover เขายังรักคุณนะ เขายังรักคุณมากนะคนคนนี้ The Lover เขายังห่วงใย เขายังเสียดายคุณ คนคนนี้ เขายังเสียดาย เขายังรักคุณ The Lover เขาเดินจากคุณไปจริงๆ คนคนนี้ที่ผ่านมาเขาหันหลังให้คุณไป โดยที่ไม่มีเยื่อใย คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเดินจากคุณไป หันหลังให้คุณไป โดยที่ไม่มีเยื่อใย คนคนนี้ คุณคิดถึงเขามากเช่นกัน ใช่ไหม คุณอ่อนไหวมากเช่นกัน Queen of Cup คุณคิดถึงเขา ชาวธาตุน้ำกรกฎ พิจิกมีน คุณคิดถึงเขาเช่นกัน คนที่เดินจากคุณไป คุณยังคิดถึงเขาอยู่ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกัน คุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน มีความขัดแย้งต่อกัน ต่างคนต่างเดินออกจากกัน ต่างคนต่างเขาได้หันหลังให้คุณไป คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวัง เพราะเขาคนนี้ของคุณไปมีมือที่สาม ทำให้คุณสองคนมีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน เดินออกจากกัน จากการที่เขาไปมีมือที่สาม The Devil คนคนนี้ของคุณ แต่ณเวลานี้เขาคิดถึงคุณ เขายังเสียดายคุณมากๆ คนคนนี้เขาเสียดายคุณมากนะ มีความคิดลังเลวนไปวนมาสองจิตสองใจ คนคนนี้เขายังเสียดายคุณมากๆนะ คนคนนี้ บางครั้งเขายังส่องคุณนะ เขาส่องคุณทางโซเชียลคนคนนี้ เพราะเขาคิดถึงคุณ เขาเสียดายคุณ The Hermit คนคนนี้ แม้นบางครั้งบางเวลาเขาอยู่คนเดียว เขาอยู่แบบสันโดษ แต่เขาก็ยังส่องคุณ แอบส่องคุณตลอดเวลา คนคนนี้ The Hermit เขาอยากจะกลับมานะ คนคนนี้อยากจะกลับมาสร้างความมั่นคงให้คุณ อยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณ คนคนนี้ เขาเสียดายคุณมากๆ คนคนนี้ เขายังคิดถึงคุณ เขารักคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Ten of Pentacles คนคนนี้เขาเสียดายคุณจริงๆ เขาเสียดายคุณมากๆ เขายังคิดถึงคุณนะ คนคนนี้เขาเสียดายคุณมากๆ เวลานี้